เบิ่งคลองส่งน้ำครับ น้ำไหลดีดีครับ มันก็สิไหลไปเรื่อยๆไหลไป นาเพิ่นครับ ติดตามผมไปเบิ่งครับ น้ำนี่ไหลมาแต่ไสเนี่ย
น้ำคลอง
น้ำคลองติ
วัง
เบิ่งครับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เป็นการ เฮ็ดประตูน้ำแบบธรรมชาติธรรมชาติบ่ให้น้ำไหล ไปเร็วเกินไปเป็นการพักน้ำนำครับ มันก็สิไหลไปเรื่อยๆนะครับไหลไปพู้นไหลไปใส่นาเพิ่น ครับ อันนี้ คุณป้านะครับ กำลัง ตากข้าวปลูกเฮ็ดหยังเกาะป้า
มันอัน มันเป็นก้อนนั่นบ่ล่ะก็เลยยี่ออกมันไปหว่าน
คันบ่เฮ็ดจังซี่มันก็เป็นก้อนมันก็ติดกัน มันหว่านบ่ใคร กระจายนะครับเนาะ อันนี้ข้าวพันธุ์หยังป้าเนี่ย ชัยนาทวะติ คุณครับ คุณป้าเราเฮ็ดข้าวนาปรังเนาะครับ อันนี้แม่นบ่ในกระสอบมีบ่
มี
อ๋อ อันนี้กระสอบก็คือกันครับ
มีแล้ว
อ๋ออันนี้เฮ็ดแล้ว คุณป้าได้ข้าวมาแล้วเฮาไปแช่น้ำไว้จักมื้อครับ
แช่น้ำไว้มื้อเดียว
อันนี้แช่ได้มื้อเดียวบ่ครับเนี่ย
มาตากอีกมื้อเอามาขึ้นมา มื้อนึง
อ๋อ แช่มื้อนึง
แล้วก็ขึ้นมาพักมื้อนึง
เอาขึ้นมาพักมื้อนึง
เอาน้ำหด
มาน้ำหด
แล้วปล่อยมันก็งอก
อ๋อก็งอกว่าติครับ
สองมื้องอก
สองมื้องอกเนาะ จังซี่แหละครับมันก็งอก อันนี้มันเริ่มงอก
งอกหน่อยๆแล้วเฮาก็ไป
มันงอกหน่อยๆเฮาก็ไปหว่านติ
จ้ะพอมีหากจักหน่อย
อันนี้พอมีหากจักหน่อยนะครับเนี่ยครับ ข้าวนี่เฮาเฮ็ดไว้แต่ก่อนหน้านี้หรือว่าเฮาซื้อมาครับ
อันนี้เฮ็ดเอง
อ๋ออันนี้เป็นข้าว
พันธุ์เก่า
เป็นข้าวพันธุ์เก่าที่เก็บไว้นะครับบ่ได้ไปหาซื้อมาแต่ไสนะครับ เฮ็ดมาซุปีแม่นบ่ครับคุณป้าเนี่ย
เฮ็ดซุปี
เฮ็ดซุปีเนาะ
นาปรังแต่ว่าราคาบ่ดีดอก
ครับ
เฮ็ดไปพอส่ำนั้นล่ะ
นะครับ มันจักไร่ครับเนี่ย
ของเจ้าของเงินที่เฮ็ดอยู่นี่ 7 ไร่แต่ก็มีของผู้อื่นเพิ่นเฮ็ดอีกหลายไร่อยู่นะ
นะครับ
10 กว่าไร่พุ่นล่ะ
เป็น 10 กว่าไร่เนาะ
10 ไร่พุ่นล่ะ มันหลายเจ้าอยู่นี่
อ๋อมีหลายเจ้าอะดิครับ
ค่ะ เพิ่นหว่านแล้วนะ
ครับ
เพิ่นหว่านแล้วมันแห้งๆอยู่หั่น
ครับ
ที่เป็นนั่นบ่มีน้ำน่ะคือเขาเจ้าหว่านแล้ว
อ๋อหว่านแล้ว
อันซุมมีน้ำนี่ทันได้หว่านนี่
ครับ
หว่านแล้วจังสิเป่งน้ำออก
อ๋อ พอหลังจากเฮาหว่านเรียบร้อยแล้วเฮาก็ปล่อยน้ำออกให้มันแห้งนะครับเนาะ
แม่น มื้ออื่นก็เช็คเบิ่งว่าน้ำแห้งต้องให้น้ำแห้งอ่ะมันจังสิเกิดดี
ครับผมนี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้มีน้ำจังซี่ครับเพิ่นไถเรียบร้อยแล้วเพิ่นกำลังเตรียมนะครับเพิ่นกำลังหมักอันดินให้มันได้ที่แล้ว เพิ่นก็สิหว่านตอนอีกบ่น่าสิเกิน ชั่วโมงหนึ่งหรือถึง2 ชั่วโมงเพิ่นก็สิหว่านนะครับ พอหว่านแล้ว หลังจากนั้นตื่นเช้ามา เพิ่นก็สิมาปล่อยน้ำถิ่มแม่นบ่คุณป้า
แม่น ปล่อยน้ำแต่มื้อแลงพี้ล่ะ
อ๋อบ่ฮอดข้ามคืนซ้ำครับ เพราะหว่านแล้วจะมันได้นั่นจักหน่อยหนึ่งอันตอนแลงๆเพิ่นก็ปล่อยน้ำออกเลย
ปล่อยน้ำออก
นะครับ กำลังเอาใส่กระสอบปุ๋ยนะครับ มันมีอายุในการ ปลูก โดนปานใดครับคุณป้า
120 มื้อ
120 มื้อก็4 เดือน
4 เดือนเออ
สามารถเก็บเกี่ยวได้เนาะ
จ้า
เฮ็ดข้าวนาปรังนะครับ
จ้า
ก็แสดงว่ามันก็สิได้เก็บเกี่ยวช่วงเดือนประมาณ เมษานะครับเนาะ
เมษา
ประมาณเมษา
เมษา
อันนี้เราไปขยี้ขยี้ขยำขยำให้มันแตกแล้วครับ
แตก
บ่ให้มันติดเป็นก้อนมันค่อยหว่านง่ายนะครับ มันก็ใส่เป็นถุงไว้นี่เราใส่เป็นถุงไว้เรียบร้อยแล้วครับมีอยู่3 ถุงนะครับตรงนี้ อ๋ออยู่ใต้ต้นนี่ยังไงต้นหว้าติ <laughs> ต้นหว้านะครับโอ้เข้ากับบรรยากาศแท้ๆครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งเล่าไถจักหน่อยหนึงนะครับ โอ้ผมก็สิย่างไปจังสิ้นแหละครับ ย่างไปเรื่อยๆไปเบิ่งลุงเรา เอารถ ไถ นะครับเพื่อที่สิปรับสภาพดินให้มันเรียบ เพื่อที่จะพร้อมในการ หว่านข้าวนาปรังนะครับ ย่างไปก่อนพูนเรากำลังไถอยู่ ผมกำลังย่างอยู่ขอบ ทุ่งนาครับ สวัสดีครับ ใกล้แล้วไป ใกล้แล้วไปสนอก
โอ้ก็แล้วง่ายนะครับ
เตี้ย มาเบิ่งขั้นตอนในการไถนาเฮ็ดนานี่ละ อันนี้แล้วไปไหนก็แล้วไป
ยังครับเลย
เอาคือว่าเฮ็ดต่อไปรอด
สองรอบสามรอบเลยนะครับหน้าลม
เตี้ย บ้านนี้ขออนุญาตถามนิดนึง
ว่า
ไหนๆก็ได้หยุดแล้วธรรมดาไถยังสี่ไถจักรอบเนี่ย
ก็ไถรอบเดียวครับแล้วก็ปั้น
ไถรอบเดียวบ้านเลยติ
แล้วก็ต้องปั้นนะครับเกิดปั้นโรตารี่ครับการไถ
อ๋อพอไถแล้วอันตัวทั้งหลังนี่ปั้นติ
แมนโรตารี่
เขาเพิ่นเอิ้นหยังก็
โรตารี่
โรตารี่ปะให้มันล้วนซุยนะครับเนาะ
ก็ประมาณสามรอบสี่รอบนะครับ
อ๋อหมายความว่าไถแล้วก็ปั้นหมุนคอยวนๆ 3-4 รอบติ
แมน
อ๋อนะครับ
แต่งให้มันเรียบจังสิว่านได้
ให้มันเรียบจังซี่จังก็สิว่านได้นะครับเนาะ
พอเขาเป่งน้ำมันก็จะเป็นลักษณะนั้น
นะครับ
เป่งน้ำออกมันจะลักษณะนั้น
อ๋อครับครับ
ที่ไม่ประมาณจัก3-4 มือมันก็ ปงพอไปแว่นะครับเขา
คุณพี่บ้านอยู่ไสครับเนี่ย
บ้านอยู่ที่บ้านตุ่มนี่นะครับ
โอ้อยู่ในบ้านตูมนี่แหละวะติ
ครับ
นะครับ เฮ็ดสุปีวะ
โอ้
เฮ็ดมาแต่ไหนแต่ไรตาอ่อนตาออก
เห็นว่าจะน้อยไปแล้วครับพอเรียนหน้าแต่ว่ากันว่าเลี้ยงเหรียญรถไทยเขาเหรียญได้10 กว่าปี
โอ้10 กว่าปี
ครับรถคันที่สองแล้วครับนี่
นะครับ รถคันที่สองแล้ววะติโอ้
มักทั้งนี้ ปกติกับค้ากับขาย
นะครับโอ้ขยันแท้ๆไว้เนาะ
พอดีช่วงโควิดช่วงนี้ต้องอันไว้แหละครับ ค้าขายไม่ได้ในช่วงนี้
เฮ็ดฮอดไสเฮานี่เฮ็ดฮอดไสเนี่ยแดนอยู่บังได
อัน แม่นเมื่อละครับที่นี่
โอ้นี่แม่นเบิดติ
ครับอันนี้แต่ว่าล็อกกลางนี่อีกของเจ้าหนึ่ง
อ๋อของอยู่อ๋อของเจ้าแนง
คนเห็นแล้วก่อน ผมอีกฝากกันนะครับ
ฝุ่นติ
ครับผม
นะครับ
กับเลาะพุ่นและเลาะถนนพุ่นก็แม่นนั่นเพราะท่านได้เฮ็ดครับนั่น ฟังกตาลนั่น
นะครับ เอ้าแสดงว่าให้สุดท้ายเลยบ่เนี่ย
แม่นครับสิริวานแล้วครับอันนี้
ครับ วันช่วงไหน
ก็จักหน่อยนะครับปั้นแล้วกันว่านนะครับ
ปันแล้ววันเล่นบ่สิผมสีทาสนอก
ครับ
เอาไถให้มันแล้วกันสิ
ว่าได้ครับ
ได้เบิ่งวัน คุณพี่เขากำลังไถนะครับไถไปเรื่อยให้มันเสร็จไถ เสร็จก็จะปั่น อันนี้เครื่องปั้นครับข้างหลังเป็นปั้น เครื่องปั้นนะครับ ปั่นดินให้มันร่วนซุยนะครับ มันจะเริ่มปั้นบางส่วนแล้วครับ ก็จะปั่นอย่างนี้ ประมาณ 2-3 รอบ นะครับ เราก็ปั่นจั่งซี้แหละครับ ประมาณสามรอบ กลับไปกลับมา ทั่วทั้งแปลงนาแปลงนี้นะครับ อันนี้เป็นแปลงที่เราได้ไถเตรียมดินเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์ข้าวนาปรังนะครับ แต่ก่อนหน้านั้นมันก็มีบางไร่นะครับ บางไฮ่บ้านเฮาเอิ้นนะครับ เราก็ได้หว่านเรียบร้อยแล้ว พอหว่านแล้วเราก็เป่งน้ำออก ภาคอีสานเอิ้นเป่งนะครับ ภาษาภาคกลาง เป็นการระบายน้ำออกจากแปลงนานะครับ ที่หว่านข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ปล่อยให้มันไม่ถึงขนาดให้มันแห้งนะครับ บางที่ก็มีน้ำขังอยู่เล็กน้อยนะครับ ครับ กะหลายเติบอยู่ครับ มีอยู่ประมาณสี่ห้าแปลงอยู่นะครับ ฝั่งพุ้นกะแม่นครับ นี่แหละครับ เราก็ไถเพื่อตีดินให้แตกนะครับ ให้มันร่วนซุย เป็นชาวนายุคใหม่นะครับ ใช้เครื่องจักรกลในการทำนานะครับ ครับ ทางโน้นเราก็ไถไปเรื่อยนะครับ แต่ส่วนนี้นี่ครับ หม่องที่เพิ่นปล่อยน้ำออก คือปล่อยให้มันไหลจังซี่ครับ ไหลไปเรื่อยๆ ก็จะไหล จะมีท่อจะไหลออกมาทางนี้นะครับ จะไหลมาทางนี้นะครับ เป็นร่องน้ำ เป็นคลองน้ำนะครับ ส่วนแปลงทางพุ้นเพิ่นก็ได้หว่านเรียบร้อยแล้วครับ ปล่อยน้ำออกแล้ว รอต้นข้าวมันสิงอกออกมานะครับ ผมจะถ่ายให้เห็นร่องน้ำนะครับ น้ำใสมากเลยนะครับ น้ำใสมากจริงๆ เลย เป็นน้ำที่ส่งมาตามคลองน้ำ อยู่ตามไร่นาของชาวบ้านนะครับ มีผักตบชวา เดี๋ยวผมจะเดินไปตรงโน้นนิดนึง จะเห็นอะไรครับ เป็นคลองน้ำด้วย แล้วก็พักน้ำไปในตัวด้วยนะครับ ก็จะมีน้ำ น้ำใสจริงๆ นะครับ ตรงนี้เป็นคลอง น้ำ ที่ผมบอกท่านผู้ชมตอนแรกว่า หลังจากที่เขาหว่านข้าวแล้ว ก็จะปล่อยน้ำคือปล่อยให้มันไหลมาตรงคลองตรงนี้นะครับ ก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับ ไหลไปทางโน้นนะครับ เท่าที่มองเห็นน่าจะมีคลองอีกอันนึงเชื่อมถึงกันนะครับ ตรงไร่นาที่ติดกันก็จะมีตรงนี้อีกมี โอ้ มีนกอะไรบินเต็มเลยนะครับ ตรงนี้ แต่ก็ไถวนอย่างนี้แหละครับ น่าจะใกล้จะเสร็จแล้ว น่าจะอยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียด นะครับ ไถวนนะครับ วนไปเรื่อยๆ วนเป็นลักษณะวงกลมบ้าง เป็นคล้ายๆวงกลมหรือว่าประมาณวงรีประมาณนี้นะครับ ไถวนไปเรื่อยๆ วนซ้าย นะครับ เห็นวนไหมครับ จะไม่ไถในลักษณะเป็นแนวตรงนะครับ จะเป็นลักษณะการวนๆๆๆวนจากขอบ รอบนอกสุดๆ แล้วก็จะวนเข้าข้างในนะครับ
ผมสิได้ว่างงานผมก็ ผมปั้นตั้งแต่ว่านงาน
ครับ เป็นอันว่าเราตีดินให้มันเรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่งคือขั้นตอนหยังก็อ้าย
มอบ ให้มันเรียบ
ขั้นตอนมอบให้มันเรียบนะครับเนาะ
มอบให้มันเรียบ
มอบให้มันเรียบ เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ เพื่อที่ให้มันเรียบๆให้มันหว่านได้ ง่ายๆนะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนมอบนะครับ เครื่องมอบกับ บ่มีหยังมากมายเป็นไม้ แผ่นแผ่นหนึ่งนะครับ ไม้หน้าสามหน้าสี่แผ่นแผ่นหนึ่งให้ ก็ปล่อยไปทั้งหลังให้มันไปเรื่อยๆให้มันทับดินไปเรื่อยๆนะครับ นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อ จะทำให้ดินมันเรียบนะครับ ครับ นี่แหละครับ คือวิธีการมอกให้ ดินให้ขี้ตมมันเรียบครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วเรียบครับ เราก็จอดเรียบร้อยแล้ว อันนี้ทุกอย่างเราเรียบร้อยทุกขั้นตอนแล้ว ต่อไปสิเป็นขั้นตอนหว่านครับ อันนั้นมันหยังอ้ายเนี่ย กำลังใส่อยู่เนี่ย
โอ้ย แนวรัดแอว
โอ้ แนวรัดแอวเพื่อที่ให้มันกระชับนะครับเนาะ
แม่น ล่างมันจึงว่าปวดปานใด
อันที่เห็นอยู่นี่ อันนี้แนวหว่านครับ หว่านข้าวก็ได้ หว่านปุ๋ยก็ได้ครับ เครื่องหว่าน
แต่ว่าเราต้องคัดเมล็ดดีๆ
ครับ นะครับ
แต่คัดเมล็ดบ่สะอาดก็บ่ลง สำหรับหว่านปุ๋ย
ครับ
แต่มื้อนี้สิบ่ได้ใส่ดอก มันบ่ลงครับ ข้าวมันบ่ได้คัด แต่จะให้มันลงข้าวมันต้องคัดดีๆครับ
โอ้ อันนี้ที่เห็นบ่
มันสิบ่ลงเลยครับ มันค่าบ่ลงเลย
โอ้ ติ มันบ่ลง
ต้องข้าวเป่า
ก็แสดงว่ามื้อนี้ก็สิ
หว่านมือเอา
หว่านมือเอาเนาะ
แม่น
พอดีละสิได้เห็นหว่านมือ
อุปกรณ์ลงตมนะครับนี่ครับ
อันนี้อุปกรณ์ลงตมนะครับ ก็มีรองเท้า
มีเซฟตี้ครับ
มีเซฟตี้ รองเท้าเซฟตี้นะครับ รองเท้ายาวๆ กันน้ำได้ด้วย ตัวอย่างนะครับ
เอิ้นรองเท้านินจา
โอ้ รองเท้าหยังเกาะ รองเท้านินจาวะติ โอ้ ผมก็เพิ่งรู้เด้เนี่ย
คู่หนึ่ง 220
ครับผม
ซุมทหารครับ ใส่
ครับ
เอามาขาย
โอ้
แต่ก่อนนี่
อ้ายเฮ็ดมานี่ซุปีเนาะครับเนาะนี่เนาะ
เฮ็ดทุกปีครับ
อ๋อ เฮ็ดทุกปีเนาะ โอ้ เอ้า ข้าวนาปีได้หลายปานใดเนี่ย
นาปีมันสิบ่ค่อยได้หรอกครับ นาปี
อ๋อ นะครับ
ส่วนมากสิได้นาปังครับ
สิได้นาปังว่าติ
มันก็ตามมันหลักวิชาการเกษตรก็อยู่ ถ้านาน้ำไร่หนึ่งก็บ่เกิน 400 โลนะครับ
ครับผม
แต่ว่านาปังแต่เฮ็ดดีๆก็ได้เป็นตัน
เฮาเฮ็ดไว้ถ้ากินหรือว่าไว้ถ้าขายเนี่ย
นาปังนี่เฮ็ดขายครับ
โอ้ นาปังเฮ็ดขายอย่างเดียวนะครับ
เฮ็ดขายอะไรเฮ็ดเป็นพันๆ
เก็บไว้เป็นพันธุ์นะครับ ในปีต่อไปนะครับ
ส่วนมากก็ขายนะครับ
ครับ
เพราะว่าขายเอาลงทุนไป เอาเงินขายนาปังไปลงทุนนาปี
อ๋อ
ที่คิดอะ
ครับ
มันก็พอได้หมุนเงิน แม่นบ่ครับ
ครับ ถือว่าทุกปีที่ผ่านมา ถือว่าคุ้มบ่กับการลงทุนไป
ก็ว่าช่วงนี้บ่คุ้มปานใดครับ ช่วงนี้บ่คุ้ม
มันหนักทางใด
คือมันหนักทางเงิน เดี๋ยวนี้ปุ๋ยแพงไหมครับ
โอ้ ปุ๋ยแพงเนาะ
ว่าเลยราคาข้าวก็บ่ดีนะครับ
ราคาข้าวก็บ่ดี
4 บาท 5 บาทไหมครับ
เอ้า ธรรมดานี่มัน
แต่ก่อนมันก็คุ้มอยู่เหรอ กิโลละ 10 กว่าบาทครับ
โอ้ คัน 10 กว่าบาทนี่คุ้มแท้ๆ ว่าติ
ว้าย มันก็โคตรกำไรแล้วครับ
โคตรกำไรเลยเนาะ เอา ว่ากันไปสู้กันไปหน่อยเนาะ
สู้กันไป ก็แล้วแต่จังหวะของโลกของชีวิตแม่นบ่ครับ
ครับ ครับ แม่นครับ อันเขานี่ถามเย่แล้วเราตอบบ่ชัดปานใดมันข้าวพันธุ์หยังไอ้
อันนี้มันเป็น พิษณุโลก49ไหมครับ
ข้าวพันธุ์พิษณุโลก 49กข49อ๋อครับข้าวนาปรังเนาะ
กข49 ข้าวนาปรัง
ครับ
กข49
ครับผม
ข้าวเจ้า
อันนี้มันขึ้นบ้านหยังเนี่ย
อันนี้มันขึ้นบ้านตูมน้อยอยู่ครับตำบลเมืองเก่าหมู่ 9ครับ
ครับ บ้านตูมน้อย
ครับ
หมู่ 9ตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ครับ ไอ้เราก็เอาผ้าขาวม้ามัดข้อหน่อยหนึ่ง
มีอุปกรณ์นี่เฮาก็เฮ็ดให้เป็นประโยชน์
เฮ็ดเป็น
ปกติปกติก็มีถาด
เพื่อทุ่นแรง เพื่อทุ่นแรง
บ่ได้เอามา
ครับ
ปกติมันจะเป็นถาดหว่าน
ถาดหว่าน
มีหยังครับ
เราก็ไปแล้ว เราไปแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมครับ ผมก็สิตามเราไปเบิ่งละวานนะครับ บ่มีลูกมีเต้าเฮ็ดซอยติ
โอ้ย เฮ็ดผู้เดียวครับ
โอ้ เฮ็ดผู้เดียวติ
เครื่องรับจ้างเครื่องหน้าก็ 800 ไร่ครับ
โอ้
ปังก็อยู่ประมาณ 100
ปังก็อยู่ 100
กว่าแล้วเครื่องรับจ้าง
อันนาอีกส่วนหนึ่งอยู่ทางไหนเนี่ย
ส่วนมากอยู่ล้อนี่ครับ
โอ้ อยู่ล้อนี่แหละติ
โคกของนี่
นี่อ้ายละวานแล้วครับ
ต้องหว่านถี่จักหน่อยครับ นาปรัง
ครับ หว่านถี่ๆ นิดนึงว่าติ
เพราะว่าต้นต่อต้นไหมครับ
โอ้ ต้นต่อต้น
ปล่อยแตกกอขึ้นหน้าปีเลย
นะครับ ขอนแก่นไม่แล้งแล้วนะครับ สามารถทำนาปรังได้เป็นอย่างดีนะครับ อันน้ำนี่เฮา
เป็นน้ำคลองครับ
เป็นน้ำคลองเนาะ
น้ำชลประทาน
น้ำชลประทานผ่านมาครับ มาลงนา ลกกะหว่านนะครับ หว่านไปเรื่อยๆ จนแล้ว หว่านถี่ๆ หว่านในจังหวะที่มีน้ำขังอยู่นะครับ ท่านผู้ชม อันคือบ่หว่านแห้งๆ สาเหตุเป็นหยัง
คือเห็นมันแช่น้ำไหมครับ แช่ไปขึ้นนี่
อ๋อ เหตุผลในการหว่านที่มีน้ำให้มันแช่
แตกดีกว่าปกติ
โอ้ เพื่อให้ข้าวมันแตกนะครับ
ป่านนี้ให้ดินขี้ตมมันยุบลง มันก็สิอมเม็ด
ครับ
เข้าไว้
ครับ
พวกนกก็สิบ่ค่อยเห็น
โอ้
กันนกไว้ โอ้ พร้อม
มันมีเหตุผลในตัวหลายอย่างครับ กันนกพร้อมมาดิ
แม่น กันนก นกสิบ่ค่อยเห็นมัน
คล้ายๆ กับทางนี้ ทางนี้หว่านเรียบร้อยมันก็เป็นสิครับ บ่เห็น บ่เห็นฮอดอันในเขาครับ
ขาวๆ เห็นบ่
ครับ
ต้องมาถ่ายยามมื้อเช้า
เห็นอยู่ครับ เออ
ยามมื้อเช้ามันสิไปน้ำค้าง
สิเป็นน้ำค้าง นะครับ
กันจะฮู้ อันนี้ว่านหมู่บ้านนี่ครับ
อ๋อ ว่านหมู่บ้านเต
อันนี้ไล่น้ำก็บ่ทันได้ขาดดี ต้องไล่น้ำไปให้หมดเลยครับ
เต
มันบ่แห้งบ่เกิดเด้ครับ
อ๋อ คันมีน้ำบ่เกิดบ่
บ่เกิดเด็ดขาด
บ่เกิดเด็ดขาด โอ้ พอหว่านแล้วพักไว้จักคืนหนึ่งแม่นบ่
แม่น
หลังจากนั้นตื่นเช้ามาก็มาปล่อยน้ำออกนะครับ ปล่อยน้ำทิ้ง พอมันงามส่ำใด ยกค่อยสิเอาน้ำมาใส่อีกเทื่อหนึ่ง
ก็อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่นะครับ
ครับ อาทิตย์หนึ่งให้มันงอก ให้มันมีต้นออกเขียวๆ ก่อนเต
สองสามใบพี่
สองสามใบว่าติ
แม่น
พอมันโป่งอีก ต้นข้าวอีกสองสามใบ
เขาจั่งเอาน้ำหวดลงไป
จั่งค่อยเอาน้ำลงมาอีก
หวดรอบแรก บัดนี้เขาจั่งขังครับ ขัง เขาก็อัดปุ๋ยเลย
ขัง บัดนี้ก็ใส่ปุ๋ยนะครับ
ครับ
นกกระวานนะครับ หว่านไปเรื่อยๆ จนทั่วทั้งแปลง ทั้งไฮ่นานี่แหละครับ ภาษาอีสานเขาเอิ้นไฮ่นะครับ ไฮ่หนึ่งมันเบิดพอกระสอบบ่อ้ายเนี่ย
ก็เฉลี่ยอยู่ ผมสูตรผมอยู่ 1 ไร่ต่อประมาณ 30 กิโลกรัม
นะครับ
หรือประมาณหนึ่งกระสอบก็ 25 กิโลกรัม
อ๋อ ก็แสดงว่ากระสอบนิด
ๆ แม่น
ครับ เฮ็ดนาอย่างเดียวบ่ มีแนวอื่นเสริมบ้างบ่ครับ
ก็มีรับจ้างทั่วไปครับ
รับจ้างทั่วไป
รื้อที่เกรดดิน
โอ้ ดูสิ โอ้ ขยันแท้ๆ เนาะ
ครับ รื้อป่ารื้อเมืองเอาเหมือนละ
เอาเบิดละติ ขยัน ขยันนะครับ
งาน
อยู่ที่ไหนถ้าขยันรับรองว่าไม่อดนะครับ
เลือกงานมาเลยครับ โควิด
ครับ
<laughs> เลือกงานเจ้าผมมีเงินใช้แล้ว
ช่วงเวลาเดือนที่เหมาะสมคือเดือนมกรานี่แม่นบ่ครับ
ครับ ก็ปลายเดือนธันวาครับ
ปลายเดือนธันวาเฮ็ดได้ เริ่มได้แม่นบ่
ครับ บ่หนาวปานใด
บ่หนาวปานใด คันเฮ็ด
ถ้าหนาวหลายมันเข้าก็บ่งอกครับ
อ๋อ คันเฮ็ดช้ากว่านี้ หรือว่าเร็วกว่านี้ก็บ่ดี
แต่ช้าคืออย่าให้เกินเดือนกุมภาครับ
อย่าให้เกินกุมภาติ
ครับ มันสิไปแหง่นาปี
เพราะมัน
สิได้เกี่ยวพฤษภา
อ๋อ ครับ ครับ มันสิเกี่ยวพฤษภา มันอยู่กับช่วงเวลาในการทำนาปีด้วยนะครับ
ครับ เพราะว่าข้าวตัวนี้มัน 4 เดือน
แสดงว่านาเฮานี่บ่มีเวลาได้พัก หยังก็เอิ้นตาก บ่ได้พักตากดินเลยเนาะ เฮ็ดตลอด ต่อเนื่องเลยนะครับ
ตากตอนไถพรวนครับ
ครับผม
ถ้ามีน้ำคลองก็เฮ็ดอยู่ตลอด
ครับ
ปีหนึ่งเฮ็ดนาสองเทื่อ
โอ้ ปีหนึ่งเฮ็ดสองเทื่อ
ครับ นาปีก็ 6 เดือน
นาปีก็ 6 เดือน นาปรังก็ 4 เดือนนะครับ ครับเป็นอันว่าอ้ายเราหว่านไปทั่วทั้งแปลงแล้วครับเรียบร้อยแล้ว นะครับแปลงนี้แกหว่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ติหว่านให้มันครบทุกแปลงครับประมาณ 3-4 แปลงครับ แล้วก็หว่านไปเรื่อยๆ ผมคาตะเว้าผมเลยยางบ่ทันเล่าครับ เราเรียบร้อยแล้วเก็บ เข้าของใส่รถเรียบร้อยแล้วครับ นะครับ
ครับ
อันเฮ็ดนาปรังนี่คิดว่า อยู่ได้บ่ สำหรับอาชีพ เกษตรกรอย่างเฮาครับ
กับพ่ออยู่ได้ครับ
พออยู่ได้เนาะ
ครับ
รายได้ก็เป็นจังไดการลงทุนคุ้มอยู่บ่
ก็แล้วแต่ปี
แล้วแต่ปี
ปีได้ปุ๋ยแพง
<laughs> ครับ
<laughs> พันเขาแพงกับบ่คุ้มเขาอยู่ทุนสำหรับว่าใครขาดทุนหรอกเพราะว่าเฮ็ดเอง
ครับ
เขาบ่ค่อยได้จ้าง
บ่ค่อยได้จ้างเนาะครับเนาะ
แม่น
รถไถก็เป็นรถเฮาเฮาบ่ได้จ้างหลายอย่างเนาะ
เสียแต่ค่างวดมันล่ะ
เสียแต่ค่างวด
ค่างวด ค่างวดเขาก็ไปเฮ็ดแนวอื่นเอา
<laughs> ครับผม
บ่ได้เฮ็ดแต่นา
ครับ
รับจ้างเกรดดินปันดินรื้อป่า
ครับ
ตัดหญ้าแปลงไงมื้อนี้ครับตัดเบิดละ
ครับผม
ตัดหญ้าพวกไอ้ พวกป่าปลูกต้นไม้ต้นไหลมื้อนี้ครับ
ครับผม โอ้เฮ็ดได้ทุกอย่างเลยเนาะ
ทุกอย่างเครื่องจักรมีทุกอย่าง
เครื่องจักรมีทุกอย่างนะครับ
ครับเกี่ยวกับเกษตร
ครับ มีหยังสิฝากให้ผู้ชมทั้งบ้านนะครับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับการทำนาปรังครับ
โอ้ยเฮ็ดยากนะครับนาปรังครับว่าใจ ขึ้นอยู่กับใจครับเฮ็ดได้ ใจมักบ่ <laughs> ถ้าใจมักก็เฮ็ดโลด บ่ยอมบ่มีขาดทุนดอก
ครับ
นาปรัง
ครับ
ก็ต้องเฮ็ดเอง กระจ้างก็ขาด
ครับ <laughs> นะครับ ก็เป็นอาชีพที่ ยังยืนหยัดอยู่ในวิถีชีวิต
ครับ
ของชาวเรานะครับชาวนานะครับ เป็นอาชีพที่ผลิตข้าวนะครับเลี้ยงคนไทยทั้งประเทศก็ว่าได้นะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากมีเรื่องที่น่าสนใจผมก็จะได้นำเสนอให้ท่านอีก ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ